ต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล โอ้โห เราไม่เคยเห็นมาก่อนเลย โอ้โห นี่นะคะ ไม่เคยเห็นมาก่อนและวันนี้นะคะ เราก็ได้เห็นลุงจิมนะคะ กับบ่าวนุนะคะ ผสมปูนแข่งขันกันอีกแล้วนะคะ นี่นะคะ ความแข็งแกร่งความแข็งแรงนะคะ ลุงจิมไปพักผ่อนมาก็กลับมามีพลังเพิ่มขึ้นเลยนะคะ นี่นะคะ
ป่วยก็มาได้ไม่ซีเรียสนะครับ เรามาให้กำลังใจกันได้อยู่แล้ว รักกันเหมือนเดิมครับ พวกเรารักกันอยู่แล้ว เราไม่ทะเลาะกันอยู่แล้ว
เรียกจะเรียกอะไรเนาะนี่เรียกไม่เป็น
อย่าเพิ่งหมดแรงนะลุงจิม
คนอุดรจ้ะแต่ว่าผมจัก
เขาขายขอโทษเนาะ
มันมาจากไหนเนี่ย
เขาเลี้ยงไข่รังไข่ในนั้นเนาะในท่อหรือว่าอะไรเนี่ย
งานกันครับคนละไม้คนละมือ
ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะก็เป็นบรรยากาศตอน
โอ้โห action action นะคะ นี่นะคะ
อย่าลืมนะครับ PP Coffee 0927947526 นะครับ
นี่นะคะลุงจิมมาแล้วก็ดำเนินการต่อเลยนะคะ ช่วยงานอย่างเต็มที่แล้วนะคะ
ขอแบบคุยๆบ่ขอบคุณพี่น้องทุกท่านกำลังใจครับ
กลับบ่ได้กลับบ้านจะคือได้ขอตังค์หน่อย
ผมขอตังค์เลย
แม่ทินต่อไปเดี๋ยวหนูจะนอนข้างล่างมั่งนะเตียงอ่ะหนูจะได้ไม่ต้องเสียค่าเช่าพักเหมือนป้าไทยบ้าน
ค่า
น้ำแข็งบอกเขาไปสิ
ค่าน้ำแข็งบอก
ไม่แข็งน้ำอ่อน
ค่าน้
น้ำที่เต็มกระปุกนะ
ำโอ้เดี๋ยวให้
เอาให้ป้าไทยบ้านป้าไทยบ้านก็เฉย
บอกชื่ออยู่บอก
ไม่มีตังค์วันนั้นน่ะ